เตรียมให้อาหารนะครับ นี่แค่มาเปิดถุงนี้ก็มารอกันละเห็นไหม ได้ยินเสียงนี้มาว่ายวนๆละเดี๋ยวดูนะครับ โอ้โห มากันเต็มเลย โอ้ย เรียกอร่อย เดี๋ยววันนี้ขอเทสนิดหนึ่ง อ๋อ จับได้แต่ตัวเล็ก ตัวใหญ่หน่อย เดี๋ยวมาวัดดูหน่อยสิ นี่นะครับ ปลาหมอ นะครับ ตอนนี้อายุประมาณ50วันนิดๆนะครับ นี่ไซส์นี้แล้วนะครับ เป็นปลาหมอแปลงเพศนะครับ ตกใจหน่อย เดี๋ยวเราเอาเข้ากลับคืนเนาะ ปกติผมจะไม่จับ ช่วงเวลาให้อาหารนะครับ เพราะว่าถ้าตกใจแล้วจะไม่กินอาหารเห็นนะครับ เลิกกินเลย แต่เดี๋ยวสักพักครับ เดี๋ยวจะมาให้อาหารอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ
ตอนนี้ให้เขาพักก่อน
อันนี้ก็เป็นบ่อที่2นะครับ อีกบ่อหนึ่งนะ เรามาให้อาหารกันดูนะครับ ตอนนี้ตัวยาวประมาณ 3 นิ้วถึง 4 นิ้วแล้วนะครับ ที่วัดดู ในช่วงอายุประมาณ 50 วันนิดๆก็ถือว่าเร็วนะครับ ใช้ได้ อาจจะใหญ่สู้บ่อดินไม่ได้นะครับ แต่ก็ถือว่า ไซส์ขนาดกำลังพอดีนะครับ ก็เหมาะสำหรับในลักษณะของครัวเรือนนะครับ คือเราเลี้ยงอยู่กับบ้านได้ นะไม่ต้องขุดบ่อครับ เราใช้บ่อผ้าใบ นะเป็นเกษตรผสมผสาน ภายในครัวเรือนนะครับ ต้นทุนต่ำนะครับ ค่าบ่อนี้ก็แค่1,000 กว่าบาทเองนะฮะ พันปลาถ้าบ่อไซส์นี้ก็ลงประมาณ 200-300 ตัวนะครับ เราก็จะมีปลาไว้บริโภคแล้วก็เอาไว้จำหน่ายในส่วนที่เหลือได้นะครับ ก็คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ